สเปคน้องนี่ชอบคนยังไงเหรอครับ
ชอบคนดี
หน้าอย่างมึงดูแล
อะไร
อุ้ย
ใครไม่ได้หรอกขนาดแม่ยัง
อะไรนะครับ
ชอบคนดี
ปล่อยให้หมาเย็ด
อุ้ยนี่
ขอบคุณที่วันนั้นให้กูเย็ดสุนีแตกไง
กูรักแล้วกูจะถอดเซิง อะ
ฮะ
ฮะ
ไม่
Crazy Sheep
อยากคุยไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
คือ คือพี่จะให้ศรรามอยู่กับหนูนะ
อะท่าที่กูเซิงอี
อุ้ย
ได้
สุ
ใช่
โอเค
นีแบบท่าหมาแตกไง
จะจะดูไงว่าแบบจะถูกใจไอไหมจะแบบดูแลอะไรได้ไหมอะ
จะดูว่า ใช่ ใช่จะดูว่าแบบจะปกป้องไอซ์ได้ไหมอะไรเงี้ย
กูจะหลอกเยอะหีมันน่าเดี๋ยวคอยดูเถอะ
พี่รู้จักเพลงทรสุนีกันแสงไหมครับ
อย่าให้กูเห็นนะ ถ้ากูเห็นนะอยู่ด้านนอกกูเดินเดี่ยวๆนะกูจะฉุดแม่งลงไปในข้างทางกูจัดเซิงแม่งก็ทีสองทีนะเอาให้อืมอืมมาพร้อมแล้วเดี๋ยวเกมนี้ไอ้ศรรามแบกเองนะครับ
พี่หล่อเหมือนลิงบาบูนเลยครับ
ครับ มาพร้อมยัง
คือเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เอากี่
ก่อนก่อนกดกูขอถามเขาคำหนึ่ง
อ่ะ
อืมสเปคน้องนี่ชอบคนยังไงเหรอครับ
ชอบคนดี
หน้าอย่างมึงดูแล
อะไร
อุ้ย
ใครไม่ได้หรอกขนาดแม่ยัง
อะไรนะครับ
ชอบคนดี
ปล่อยให้หมาเย็ด
อุ้ยนี่กูเลยกูเลยคนดีเลยกูเลย
<chuckles>
โอ้ต้องกูเลยเงี้ยต้องกูโอเคเนี่ย
นี่
เคได้อยู่
อุ้ยได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
อีสุนีขายหีที่รัชดาหรอครับ
ด้วย ก็เลยไงก็เลย ก็เลย
เกิดเลย
ก็เลยละกัน
สี่วิน
ต้องกูแล้วล่ะทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งโง่ทั้งเป็นคนดีแบบ
สี่วิน ไอ
มองหน้าจอดิ
เนี้ย
ไอโก้สี่วินเหลือห้าวิน
มองหาพ่อ
อะไรเนี่ยพี่ศรรามถ้าพี่ได้เขาแล้วพี่จะจับเซิงไหมโอ้ไม่ครับผม
ถามไอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมเป็นคนดีครับ
เขาเป็นคนดีใช่ ไอไอ
เดี๋ยวเกมนี้
ไอคิดว่าถ้าอะไรถึงพี่ศรรามจะดูแลได้เนี่ย
เฮ้ยเงียบเปล่าดื้อสัตว์
โอ้โห
อืม เดี๋ยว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 เกมนี้
หนูอายุสิบห้าดัด
วินไหวเปล่า
เดี๋ยวอะไรนะครับ
ฟันเห็นพี่ศรรามน่ารักขออยากมีไรด้วยได้ไหมค่ะ
สี่วินไหวหรือเปล่า
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ได้เลยครับเขาบอกว่ากี่วินไว้ ไม่สิโอ้ยสี่
สี่วิน
เพราะว่าสี่
วินได้ครับได้ครับ
อยากหนึ่งขีดล่างหนึ่งแอดมาเจ็ดแปดศูนย์เก้าสามห้าสองห้าสอง
สี่วินเองเหรอ น้อยแพ้มาก มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยใครยิงใครยิง
เออพี่สอนรามไม่ใช่
พี่ศรราม
ช่วยช่วย
เออ
หล่อ
อยู่ครับ
พี่ศรราม
จังครับ
ช่วยอยู่
ไม่ช่วยเลย
ช่วยอยู่ครับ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 ตอนนี้ตอนนี้ก็
สอนรามไม่ช่วยไอ้เลยว่ะ
ช่วยอยู่ช่วยเฮ้ยมึง
เออดูแล
โอ้
อย่าเพิ่งยิงดิ
ไม่ได้ว่ะ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเอากูบอกอย่าเพิ่งยิงโอ้ดูดิดูดิไม่มีน้ำใจ
แล้วมันจะปกป้องได้ปะวะ
ดูดิแค่นี้ยังดูแล
นักกีฬา
เกิดมาใหม่
ไม่ได้เลย
โอ้ไม่มีน้ำใจนักกีฬา
พี่คนหล่อสามหกแปดสี่เจ็ดหกหกศูนย์ห้า
คือจะปกป้องน้องสาวผมได้ปะวะ
แม่เมื่อกี้ปวดฉี่ เอาหนังยางมัดอยู่
ดูดิโอ
มันแบบ มันดูไม่มีอนาคตเลยอ่ะ
คนดูก็ดูเอานะครับคนดู
เอามึงฟื้นแล้วเหรอ
มา
มันมันดูไม่มีอนาคตต้องยกให้กู้แล้วมั้ง
กูนึกว่าตายไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูกูได้กูได้เอ้ยไอ้น้ำ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
มึงอย่าเพิ่งชงไปทางอื่นเลย
<chuckles>
คนนี้แหละ
ขอบคุณที่วันนั้นให้กูเย็ดสุนีแตกไง
กูรักแล้วกูจะถอดเซิง อะ
ฮะ
ไม่กูรักเขาจริงๆรัก
อ๋อ
รักมากว่าจริงเลยคนดูตั้งแต่ตอนนี้กูบอกว่ากูจะไม่เอาจริงเกมแรกปล่อยให้เด็กมันเดินไปก่อนมาเฮ้ยมามาลงรถดิเฮ้ยไม่มีปัญญายิงกูหรือยังไงวะ
ไอ้
แล้วพี่ไม่มาดูแลเขาอ่ะดูดิ
พี่ศร
อะไรครับ
ไอ้อยู่
ราม
พี่ปล่อย
ไม่
นี่อ่ะ
เกิดใหม่
เขามาคนเดียวอ่ะ
ไม่ความรัก
พี่ปล่อยเขามาคนเดียวทำไม
ความรักความรักเขาต้องเชื่อใจกันครับปัญญาอ่อนนะเปล่า
สุนีชอบดูดควยนิโกออกออกออก
เขาต้อง
โอ้โห
ออกออก
เชื่อใจ
ด่าด้วย
ออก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 
กันทั้งสองฝ่าย เชื่อใจทั้งเขาและเธอเอ้ยเธอและเขาเอ้ยไม่ใช่ รักของเรา
<chuckles>
ไม่ช่วยเลย
สองคน
โอ้ไม่ช่วยเลยดูดิ
ช่วยอยู่ครับช่วยอยู่ช่วยอยู่ครับมาแล้วครับ
พี่ศรรามไม่อาบน้ำจริงไหมครับอีสุนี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 อี
มาช่วยแล้วเขาอุ้ย
เอ้ยดูดิ
สุนีอีสุนีอีสุนีอีสุนี
ดูดิไม่ตั้งไอ้วอหวานกันด้วย
อุ้ย
ขอบคุณที่วันนั้นให้กูเย็ดสุนีแตกในจากบอล
ไอ้ไอ้ยิงหรือเปล่าวะ
ไม่กู
พี่สอนราม
เอง
ยิงกูยิงกูยิง
ไม่โชยเลยอ่ะให้ผู้หญิงยิงอ่ะ
กูยิงไอ้โง่อ๋อคุยกูตายแล้วเนี่ยมอเตอร์บอมนะพวกมึงอ่ะเฮ้ยน้องสาว
นี่
ดูดิดูดิ
ครับน้องสาว
พี่รามหน้าเหมือนแยมแยมเลยรักรามนะ
เฮ้ย เอาหน่อยครับเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไอ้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 ไม่ใจยิง
จะจะ พี่เชื่อใจน้องพี่เชื่อใจน้องสาวน้องสาวจัดได้โอ้
อุ้ย
โง่ที่ผ่าเลยฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
อ่ะไม่
เอา
ไม่มาถึง
ให้สุนี
อะไรนะ
ไอ้เจตูเจอะเจตูเจ
พ่ออัปรีลูกทรพีครอบครัวล่มจมสาธุโอมเพียง
ไอ้เจตูเจตายโง่ชิบหายเลย
พี่ไม่ได้ยิงผม
อะไรกูยิงครับกูยิงอะไรกู
เออไอ้ไอ้ยิง
ไอ้ยิง
ยิงครับปัญญาอ่อนกูยิงกูบอกกูยิง
ไอ้ยิง
เยสอีสุนีผู้
ไอ้ยิง
ไอ้ยิง
หญิงเขาชอบคนควยใหญ่ไม่ชอบไอ้หำน้อยหรอกหน้าตาก็อับปีดองสนตีนควยน้อยควยนอน
เออพี่ไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะวิ่งกระโดดเป็นลิงบาบูเลย พี่อย่ามาโชว์ในเกมดิพี่ชีวิตจริงก็เป็นแล้วพี่จะโชว์ในเกม
ชอบโดเนทไป
เขารู้หมดเลย
กูใหญ่ครับกูใหญ่เขาเขาชอบคนใหญ่กูก็ใหญ่ไง
พี่ศรรามคือคนที่ยิงหัวเก่งที่สุดใน
เขา
ไอ้
โลกคนที่จะหนึ่ง
บอกโนห้าหก
ว่าไงพี่
หนึ่งกับพี่เขาว่ามึงมี
แต่พี่น่าจะผิด
พี่ว่านะหนูคือ
ฝีมือพอเปล่า
ห้าเก้า
ไม่น่าจะอยู่กับคนนี้นะคือแบบคนนี้มันดูแล
กูอยู่เฮ้ยไม่เงียบปากก่อนดิเฮ้ย
อีสุนีอีควายเ
ผ่าน
มาขอจริงแล้วนะคนดูกูขอจริงเลยนะ
ย
ดวง
เฮ้ย ไม่เอาจริง
โอ้โหพี่สอนรามเอาโอ้โห
สุนีขายหีหน้าปากซอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลาโง่เนี่ยเตอร์ แอคอาร์สมัตด็อก
ไอ้รามไม่เอาจริง
ลาจาเบ ล พี่น้องสาวไม่ต้องน้องสาวไม่ต้องเปลืองมือบอกไม่ต้องเปลืองมือถอยไปเลยครับจะต่อ
สาวรามโชว์สาว
พูดว่าสุนีให้ฟังหน่อย
รามเองอันนี้มันชิวๆอยู่แล้ว มันตบจิ้งหรีดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ก็เป็นใจให้ด้วย
น่ารัก
สแนปทำไมวะน่ะ
ไอไอมีพี่นะ
อะไรอะไรเมียพี่อะไร
เฮ้ย
ใครบอกอะไรเมียพี่วะ
เออ
เขาคุยกับผมอยู่พี่ศรราม
เฮ้ยเขาหัวไม่น็อกคืออะไรอ่ะเขาบอกไม่น็อกอ่ะ
อะไร ก็ใต้วอไว้ทำไม
วันนี้สุนีขายหีไม่ครับ
พี่ศรรามโชว์โหดหน่อยดิพี่
เออกูโชว์อยู่
เฮ้ย
โอ
โชว์อยู่
้
น้ำจิ้มเหรอพี่โชว์อยู่
โอ้น้ำจิ้ม เอาแล้วจะไปทางอื่นทำไมยังไม่มีปัญญายิงกูไปยิงสาวหรอไม่ได้นะ
อย่าอัดนกที่เป็นเพื่อนต้องโดนกี่บาท
ไม่ได้นะยิงสาวไม่ได้นะ
เอาก็ต้องปกป้อง ไอ้
หรือต้องเจอ
น้องสาว
ไอ้อยู่ไหน
ยิงยิง
นี่
เฮ้ยเอาเอาไอ้สัตว์เอาเอากูบอกว่าไงกูบอกว่าไงไม่
อ้าว ปกป้อง
เอา
เกี่ยวดิสาวไม่
ไอศร
โอ้ย
เกี่ยวครับ
ราม
ไม่มี
สาวไม่เกี่ยว
ไอสัตว์นรกไอเศษสวะขยะเดินดิน
โอ้ยมันชุบด้วยอ่ะโก้
ชุบด้วย
ไอลูกทรพีไอสถุน
พี่ไม่ได้จับมือนะครับจับตรงอื่น
อะไร
อะไร
ฮะ
จับไรศรราม
อะไร
จับขา
โอ้โห
แปลกๆนะ
นะครับไม่แปลกครับพร้อมแล้ว
ทำไมมันหื่นใส่น้องสาวผมเนี่ยมันมันมันดูแปลกๆนะคุณ
ไม่แปลก แปลก
โอ้ยน้องสาว
น้องสาวจะวิ่งไปทางนั้นทำไมทำไมโง่อย่างนี้อ่ะอุ้ยไม่ใช่ครับ
ฮะ
วิ่งมาหาพี่มาจิกหลังพี่ดีกว่า
เอ้ยทำไมทำไมด่าผู้หญิงแปลกๆวะ
เออนี่
นี่ <laughs> นี่ไง ไอ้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 
สวยครับสวยสวยเอาหน่อยเอาหน่อยครับพี่เชื่อใจน้องสาวพี่เชื่อใจน้อง
พี่หล่อมากเลยพี่บอกน้องไซน่ารักโอนให้
พี่เชื่อใจ
ต่อยต่อยต่อย
อีกห้าร้อย
เออเนี่ยจังหวะนี้แหละครับจังหวะนี้แหละกระโดดปาซ้ายปาขวาเหมือนที่พี่เรียนพี่เรียนเรียนเรียนมาเหมือนที่เรียนกันบนเตียงอ่ะ
ต่อย ต่อย อะไร อะไร
น่ะ
อุ้ยพี่อัดตัวด้วย
ทำไมไม่ใช้อ่ะที่เรียนกันบนเตียงอ่ะไม่เอามา
ฮะ
เออดู
หมายถึง
ใช้อ่ะ
ดิพี่ศรรามทำอะไรไม่ได้เลย
อะไร
อะไรเฮ้ยอะไรใครบอกอะไรกูทำอะไรไม่ได้
สามศูนย์แล้วว่ะโก้มัน
พ่อมึงตายอีซุนีอา
จะ อะไรนะสี่ สี่วินให้เปิดกล้องมันมันไม่น่าจะได้แล้วว่ะ
ไม่น่าจะได้เนี่ย
เออ
โอ้ย
วิญญาณแม่ขั้นสาม
โอ้
พี่ศรรามถ้าพี่ถ้าพี่แพ้นี่พี่ต้องหน้าขาวนะตามที่
กูไม่เคยเอ้ยมึง
สัญญากับผมนะ
กูไม่เคยเปิดวิญญาณแม่มาที่ไหนด้วยตั้งแต่จนถึงตอนเนี้ยคนเนี้ยกูจริงจังกูจริงใจด้วย
ใช่ แปลกว่ะเออแปลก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 ว่ะ
กูอยากเซิร์งเขาจริงๆ
ไหนอยู่ไหนวะ
โอ้ยไม่ใช่กูรักเขาจริงๆ
ฮะ ทำไมพี่ศรรามมันไปสื่อทางนู้นตลอดเลยวะ
ทำไมมึงโง่อย่างงี้วะ
อุ้ย เอาว่ะวิญญาณแม่มันมาว่ะ
ของจริงว่ะพี่ราม
น้องไอเขา
วิญญาณป้าสุนีก้อนจอม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้โก้
เขาคุยกับไอ้รามอยู่มั้งน่ะ
น้อง น้องไอครับ
คะ
เล่นโหดอย่างเงี้ยพอจะมีใจให้หรือเปล่าครับ
ว่าเออ
โชว์หำให้ดูหน่อยครับพี่
อ่ะ
เขินเขาเขิน
สุนีเฮ้ยศรราม
เอาคือพี่สอนราม
เขาเขินพี่อ่ะ
มาคนดู <coughs> มากูเอาละ
ไอ้
กูเอาเลยกูเปิดเลยเอาจริงเลย
ไอ้หนู
ว่าไงพี่
หนูหนูหนูโอเคกับลิงบาบูนหรือเปล่า
ฮะ
บอกน้องตันน่ารักโอนให้อีกห้าร้อย
โอ้ย เขาบอกว่าโอเคอะพี่ราม
เฮ้ย แป๊บนึง
อะไร
เอาเปล่าไม่มีอะไร
ไงเลยบอกเลย
สุนีหน้าหีอยากเย็ดสุ
โอ้โห
นั่งตั้งไอ้วะ
นีจังครับ
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยโดนวงบีบตายกูโดนวงบีบตาย
อะไร ลูกยังไม่บีบเลยอะไร
น้องสาวครับน้องสาวสู้ๆครับไอ้เมื่อกี้ค้างกูค้าง
ผมยังไม่บีบเลย
สุนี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 
ไอ้ค้างออกหมอกกูค้างออกหมอก
ไอ้อยู่ไหนวะ
สุนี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 สุน
เอ้ยไอ้เขาชิบหายด้วยวะ เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ น้องสาวน้องน้องสาวครับน้องสาวครับมาไม่เอาให้โอกาสกูชุบก่อนดิเอากูจะแสดงผลเอาเอา
ฟันจะเฉาะจอคอมแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ให้ไอ้
สุนีอา
อ่าอ่าไอไออ่ะให้พี่ศรรามเขาโชว์หน่อยอ่ะ
ห้ามยิงนะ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 
อ่ะ อ่ะไม่ยิงไม่ยิงอ่ะไม่ยิงไม่ยิง นี่
มาน้องสาวถอยเลยครับผมขอสองน้องสาวถอยเลยกูเอาเองกูเปิดเองมา
อ่ะไหนเสียง
มากูเอาจริงเลย
เอาไปซื้อ
ร่วง
อุ้ยเฮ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 ้ย
อาหารหมาให้สุนีกินนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดร่างก๊อต ไม่อุ้ยแม่งเปิดร่างก๊อต
ไอ้ศรรามมันกามกูแล้วว่ะ
ใช่ มันน่าจะจุดธูป
พี่ฟุกอยากให้มันได้หน้าพี่ฟุก
ได้
สู้ๆนะคะพี่ศรราม
เฮ้ย
อุ้ย
ง
เฮ้ย สองหนึ่งเอาศรรามไม่ลง
ถ้ากูกูบอกเลยนะคนดู
อ่ะ
กูบอกเลย
โอ้พี่ฟุกมันจะ
เชิญเข้าเกม
ถ้า
ได้สาม
ใหม่
กูมี
วินละ
ครับเฮสแล้วยูอิดแปดห้าเก้าหกสามเจ็ดห้าเจ็ด
สาวอยู่ในทีม damage กูขึ้นเป็นพัน กูบอกจริงเลย
โอ้โห โอ้โห
เป็น damage ให้กูได้
ไอ
อืม
ไอชอบไหมคน
กี่วินวะเนี่ยพี่ฟุกกี่วินนะสี่หรอสี่
สี่วิน
ไม่เอาห้า
หรือสาม
อ๋อสี่
ร้อยหรอครับ
สี่วิน ไอชอบไหมคนแบบเนี้ยยิงโหดๆแบบเนี้ย
ความรักของเราอืม
ก็ต้องดูก็ต้องดู
เฮ้ย
ความรักของเราห่างกันอีกไม่ไกลนะครับอีกแค่สองวิ
อีกแค่สองวิน
มา เอาหน่อยเว้ยต่อแล้วหน่อยเว้ยเพื่อความรักเพื่อลูก
ฮะ อะไรนะไอ้คำหลังอ่ะ
กระสุนปืน
ด่ากูหน่อยเดะให้หนึ่งร้อย
เฮ้ย
ลูกกระสุนปืนอ่ะเพื่อลูกกระสุน
วอ
อ๋อลูกปืน
ปืน
แปลกๆนะบางทีพูดแปลกๆพูดกำกวมพูดอะไรไม่รู้ ไอ้ไอ้
อะไร
ขอให้อีสุนี้ตายหาตายโหงตกนรก
ดูมันยิงดิ มันน่าจะมีใจให้ศรรามจริง
เฮ้ย
ไม่ต้องเกิดสุ
เออ
เออ
นี่สัตว์หมา
เล่นโหดตึงคู่เลยตอนเนี้ย
เล่นตึงคู่เลยอ่ะ
มึงเชื่อกูไหม มึงเชื่อกูไหมวะตั้งแต่กูเกิดออกมาตั้งแต่กูเกิดออกมาจากท้องแม่เลยอันนี้กูกู
เออ เออ
อยากหนึ่งจังอีสุนี
พูดจริงนะ ใคร
ทำไม
หน้าฮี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 
บอกกูเกิดออกมาจากท้องลิงกูเตะปากอ่ะ
โอ้
ฮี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 
กูเกิด
ลิงนี่
ฮี
ออกมา
หุ่น
ฮีฮีหอหีบสระอีไม้ยมก
ต่อต่อเอ้าอะไรมึงยิงได้ด้วยเห
เฮ้ย
ไม้ย
รอเอ้ากูบอกว่ามาทำกูจะทำอะไรมาทำกู
เอา ได้เลยอ่ะ
นิโกเยตสุนีท่ามะเขืออุ้มแตงทะแยงมุมสี่สิบห้า
มึงจะไปลงที่สาวเขาทำไมอ่ะ มึงจะไปลง
โอ้
องศา
ที่แฟนกูทำไมอ่ะ
โห เอาเป็นแฟนตอนไหน
อีกหน่อยก็ได้เป็นแล้ว
กูยังไม่ได้ให้เลย น้องสาวกูยังไม่ได้ให้เลย
เออกูรู้ อะไรครับ อะไรมึงบังคับได้ด้วยเหรอชีวิตคนน่ะเขารักกู
เอ้าก็น้องสาวกูใช่ไหมไอ้
เขารัก หนีตามกันไปไหมน้อง
เอาออก
อุ้ยเอาด้วยอุ้ยนี่หนีตามกันไป
ฮะ
พี่ศรรามครับผมขอครับ
ด้วยเขาบอกเอาเอาเอา
เขาบอกว่าเอาไอวอลออก
โอ้ยเด็กนี่ล้านแต่น้อยเลยวะ
ฮะ
ฮะไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เห็นมึงหล่ออะมึงจะเก๊กทำไมวะไอชาติหมาไอส้นตีนไอลูกทรพีอีสุนีหีหมาไอชาติชั่วไอ
ไอวอลมาไกลแท้ อุ้ย โดดตามราม
มาความหวานของกูยังอีกไม่ไกล เพื่อสาวน้อยไอ้ศรรามทำได้ เอาหน่อยเว้ยศรรามเอาหน่อยเว้ย
ไอ้ ไอ้จะอยู่ไปอยู่ไอ้จะไปอยู่กับมันจริงเหรอ
เมื่อวานหลับคาสตรีมหรอไอแก่ราม
อะไร ไม่เอาครับไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะอะไรสาวเขาเลือกกูครับ
ฮะ คือไอ้จะไปอยู่กับสัตว์ไม่ได้นะ
อ้าวฮ่า
จับเย็ดเลยครับห้าร้อยห้าสิบห้า
มันแน่นอนอยู่แล้วครับคนดูกูจะจับอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกกูทำมันอยู่แล้วครับ
อุ้ย แก้แค้นไหนก่อนเลย
ชีวินเพื่อนเลิฟ
มันยิงตัวกูไอ้โก้
เข้าหัวสองตัวติดโทษที
ฮะเข้าหัวอะไรขึ้นคิว
ดูคนดู ไม่ครับดูครับคนดู
อาริกาโตโกไซมัสไก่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 
เพื่อสาวกูทำได้หมด
ได้เลย
เออ
ห้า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 กากจัง
ใส่แล้ว เรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> ไม่ไหวจริงว่ะไอ้ คือพี่จะให้แบบ
ขอแค่พี่พยายามพี่แก่ทำได้แล้ว
คัด คัดคนมาดูแลหนูอะไรเงี้ยแต่
เฮ้ยมันมันมัน
ไม่ได้เลยอ่ะ
พี่ศรราม
มันแพ้หรือยังกูแพ้หรือยังไอ้สัส กูถามว่ากูแพ้หรือยังอะ
ยังยังพี่และอีกวินเดียวไงอีกวินเดียว
ผมหลอกเซิงซุนีได้ไหมครับ
เดียวเอง
เออดูดิ
ก็ชนะแล้ว
เออดูดิ ดูหนูไอ้ก็พูดดิ
ไอ้ศรรามไอ้หน้าฮีแดกรกแม่ตั้งแต่ในท้องไอ้เชื้อราในร่มผ้าที่กากอยู่ในปากฟันเหลืองเห
ไอ้รามมันอยู่ไหนอะรามน้องรักอะ เฮ้ยใครล้มอ่ะก็
รามพี่ราม
ไอ้รามล้มเหรอ
ไอ้ศรรามหน้า
เฮ้ยให้โอกาส
ไอ้รามล้ม
ฮี
ก็ดีให้โอกาสก็ดีซะให้โอกาสก็ดีกูบอกให้โอกาสก็ดีเฮ้ย
แล้วเหรอ อ่า อ่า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  โอเคโอเคโก้โก้โก้
อ่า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 
เมื่อกี้ผิดแผนน้องสาว
โอเคโอเค
เฮ้ยเขาบอกโอเคด้วยโอเค
ไอ้หน้าลิงบาบูพูดหน่อยดิเธอติดเชื้อมาจากแม่มึงเหรอสู้เขาไม่ได้ฮ่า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 
ขอขอกำลังใจขอกำลังใจขอกำลังใจทีนึงได้ไหมครับผม สู้ได้เลย ขอกำลังใจแบบ บอกรักอะไรเงี้ยได้ไหมครับ
ขอแค่พี่
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย
ตั้งใจพี่ได้มาเป็น
เออ
ไม่ได้
แฟนแน่
แล้วพี่ยังปกป้องเขาไม่ได้เลย
ใช่เขาจะบอกรักพี่ได้ไงวะ
เนี่ย
อุ้ย
พี่ยัง
เคารพป่ะเนี่ย
พี่เอา
ดูดิเขา
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งนี่กูไม่มีกำลังใจกูไม่กูไม่เล่นเต็มร้อยนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ไอ้สัตว์กูไม่เล่นเต็มร้อยนะ
อ่าอ่า อ่า
ฮ่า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 
กำลังใจอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งโทรมาดิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กำลังใจ
เฮ้ยสาวโทรมาเหรอ
อย่าเพิ่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
เออ
กูขอเล่นเต็มร้อยหน่อยสอนราม
พร้อมยังไหนกำลังใจไอ้ให้กำลังใจศรรามหน่อยดิ
อีคือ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 อี
ขอกำลังใจหน่อยครับเกมสุดท้ายแล้วเนี่ยให้ไม่ได้หรอ
โอเคพี่สู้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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยใครใครมาหลังกู อ้าว
แค่คำ
เอา
แค่คำเดียวก็เสร็จละ
คือเขาฮะ
ไอ้จบแม่รามไม่อาบน่าจะตาย
หมายถึงอะไร หมายถึงอะไร เฮ้ย
ไอ้ไม่ตลบหลังเสือไม่เกี่ยวนะไม่นับดิไม่
เฮ้ย
กระจอกเฮีย
เกี่ยวอ่ะ
เรียบร้อย
ราม
อ่ะ
ตลบหลังเสือจะได้ไงอ่ะไม่มีปัญญายิงหรอ
ไม่ไม่ สี่วินสี่วิน
อะไร
สี่วินสี่วิน
สี่วิน
สี่วิน
อ่ะ
ผมจะให้ไอซ์เปิดกล้องให้พี่ดู
โอเคอันอันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คือยังไม่ได้อันนี้คือหนึ่งวินใช่ไหมอันนี้คืออะไรเนี่ย
โอเคไหม ไม่ก็คือสี่วินที่พี่ได้ไงเมื่อกี้ไง
มาตึงตึงเศษสามล้านสองแสนสอง
ได้
เก็บสี่
พันสี่ร้อยหกสิบหกส่วน
เอาจริงอ่ะ
ใช่
เปิดแค่กล้องในดิส
หนึ่ง
คือเปิดเดี๋ยวผมจะให้ไอซ์เปิดกล้องให้พี่ในดิสโอเคไหม
โคตรน่ารักอ่ะ
ยัง
ควยซุนีอี
มา กูได้ยิน
พร้อมยัง
ซุนีหน้ามีอีควายอ่ะ
เสียงกูก็เสร็จละ
ฮะ หมายถึงอะไร
ไม่
พี่ศรราม
หนึ่ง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 ก็เสร็จ
พี่ศรราม พี่ศรราม
อะไรอะไร
คือตอนเนี้ยคือยังไงเขาก็ชอบผมแหละพี่แต่คือ
อ่ะ
สู้สู้ครับพี่ศรราม
ผมให้คำท้าพี่อีกอย่างคือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปอยู่กับเขา
เอฟซี ครับ
พี่แล้วพี่คอยดูว่าผมจะดูแลเขาได้ไหมถ้าผมชนะพี่พี่ไม่ต้องยุ่งอะไรทั้งสิ้นโอเคไหม
เออสภาพอย่างเงี้ยนะไปอยู่กับใครมึงจะไปอยู่กับใคร
โง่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 
ไม่แล้วผมก็จะอยู่กับ
ผมอยู่กับ
โง่โง่โง่
น้องไอซ์
พี่ไง
ตาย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 
โอ้
ผม